สวัสดีค่ะ เจ๊แดงค่ะ
สวัสดีครับเจ๊แดง
ค่ะ มาเอาแนวทางของเฮาวันนี้ อาจารย์สุรัตน์เนาะ
สุรัตน์ครับ
สุรัตน์นะ รัตน์หรือลัก
สุรัตน์ สุรัตน์
สุรัตน์ สอเสือสระอุ แล้วก็รอเรือ ไม้หันอากาศ ตอเต่า
นอหนูการันต์ครับผม
นอหนูการันต์ เอารัตน์ผู้หญิงเหรอ
ไม่ อันนี้นามสกุลผม
อ๋อ นามสกุลสุรัตน์
นามสกุลสุขรัตน์ ก็เลยชื่อสุรัตน์
อ๋อ มีทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมคะ
อันนี้ให้บนให้ล่าง
ให้บนให้ล่าง ขอให้ถูกเนาะ
นี่ ปีนี้ยังไม่หลุดเลย
นะคะ
บนอย่างเดียว สองตัวมาตัว
อ๋อ บนอย่างเดียวนี้นะ ของคุณอ่ะ บนว่ามาได้ตัวไหนคะ บนวิ่ง
บนเด่น วิ่ง 1 กับ 2
เดี๋ยวนะคะ บนเขียนก่อน วิ่ง 1 กับ 2 ค่ะ โอเค เขียนแล้วค่ะ
จับคู่
ค่ะ จับคู่
เอาเป็นตาราง เขียนเป็นตาราง
ได้ ได้ เอา
หกตัว
หกตัวใช่ไหม
ครับ
จับเป็นตารางเลยนะ เอาว่ามาค่ะ หวยในตาราง โอเค ขังมันไว้นี่แหละ ค่ะ
1 กับ 2 เขียนบนตรงกันนะ ข้างบนข้างล่าง 1 กับ 2
สองตัวแค่นั้นเหรอคะ
ไม่ มันจะมีอีก 1 กับ 2 บน ให้เรียงกันนะ เรียงลงมา
เรียงลงใช่ไหมคะ อ๋อ ครับ อ๋อ เรียงลง เข้าใจแล้ว หนึ่ง สอง ค่ะ แล้วก็แถวที่สอง แถวกลางเนาะ
แถวกลาง 5 กับ 0
5 แล้วก็ 0 ค่ะ
9 กับ 3
9 กับ 3
สูตรเนี้ย ถ้ามา มาโต๊ดได้เลยนะ
ค่ะ
สามตัวเนี้ย
หกตัวเนี้ย
ครับ ของผมจะมาแถวละตัว
แถวละตัว อ๋อ
แถวละตัว มันจะไม่ค่อยมาคู่กัน มันจะมาแถวละตัว จะเป็นโต๊ดเลย
อย่าง 159 จะไม่มาด้วยกันใช่ไหม
159 มาได้ไง มันอยู่คนละแถวไง ถ้า 935 ได้มา มาไม่ได้ เพราะมันมี 9 กับ 3 มาอยู่แถวเดียวกัน
โอเค เนี่ย เจ๊แดงตั้ง ก็วิ่ง 1 กับ 2 ใช่ไหม มันจะมาได้ ถ้ามา 1 ก็คือ 15 19 อย่างนี้ใช่ไหม
15159เนี่ยสวยมากเลย
159สวยมากถ้ามาสองก็จะเป็น203เนี่ยมาได้20
203มาได้
23 มาได้ซื้อแค่เนี้ย
ครับ ครับผม
ถ้าจะโดดไปซื้อ2529ได้ไหม
529นี่มันสวยนะแต่ว่ามัน ไม่ค่อยมาด้วยกัน529แต่มันต้อง
อืม
ของผมมันเน้นแถวละตัว
อ๋อเน้นแต่ละตัวจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็คือ ครับ
อ๋อ
ถ้าผมตั้งตารางเนี้ย มันจะ3ตัวโต๊ะเนี่ยเข้าบ่อยมาก10งวด10งวดจะหลุดสัก3งวด2งวดแต่ปีนี้ยังไม่ค่อยหลุดเลยปีนี้หลุดไป3งวด
อ๋อ อ๋อมันอย่างคุณว่ามันก็ซื้อง่ายนะใช่ไหมของคุณเนี่ย เพราะว่า
มาให้แค่6
หก
ทีนี้ให้ มีเลขเด่นๆมาจับได้เลยไง
ค่ะค่ะ
บางทีตารางอ่ะสูตรผมเข้านะแต่ผมจับไม่เข้าแล้วมีแค่เนี้ยแต่ผมจับไม่เอา
เอามันก็จับง่ายไม่ใช่เหรอที่คุณว่าเก้า
ผมเลือก มันง่ายไง มันง่ายไงแต่ว่าผมเลือก
อืม
ผมมี1เนี่ยผมก็เลือก1กับ2เนี่ยผมเลือกแต่1 แต่2ผมไม่เอามันออก 2เนี่ย
อ๋อ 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 อ๋อ
ผมจะผิดตรงนี้ไง
ถ้าว่าอย่างคุณว่านะมันจะซื้อง่ายมากถ้าหนึ่งไม่มากับสองนะมันก็จะได้แค่1519ถ้าสองก็จะได้แค่2023ใช่ไหมก็มีแค่เนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าอยากเล่นสามตัวก็203ไปเลยหรือ159ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ได้
เออที่ว่าแถวเนี่ยถูกโต๊ดบ่อยใช่ไหมนี่
รถบ่อย
อ๋อแต่สลับคู่ไม่ถูกสามตัว มันก็สลับคู่ไม่ถูกใช่ไหม มันน่าจะสลับคู่ถูกนะ
สลับ ไม่สลับคู่สลับถูกแต่ว่าผมไม่เลือกไปหมดไง
อ๋อ
ถ้าสลับหมดเนี่ยมันถูกอยู่ถูกเงี้ย
งั้นงวดนี้ก็เล่นไว้เลย203มันจะสวยมากๆเลย023นะคะ จะสวยมาก
023
ใช่023แล้วคุณจับคู่ให้มาตัวไหนอ่ะ
ไม่ก็คู่โต๊ะผมมันมี คู่โต๊ะผมก็มีนะ
ค่ะเอาว่ามา
แต่ยังไม่ได้จับ3ตัวนะ
อ๋อ
แต่จับ3ตัวให้2คู่เอง
เอาจับมาจับมา
ให้2คู่เองนะ
ค่ะ
902
902โอ้
591
591อีกแล้วเหรอ
เนี่ยผมจับแค่นี้เอง3ตัว
อ๋อ งวดนี้แหละ95มันสวยที่สุดเลย
95ของผมมัน
ใช่
ใช่95มันสวยมันจะอยู่ใน195เนี่ย
นี่เจ๊แดงจับไปคู่ของคุณแล้วนะคุณจับ902ใช่ไหมเจ๊แดงก็ซื้อไปแล้ว902 920เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ขนาดนี้มันไม่มีแล้วเขาไม่ขายแล้วมันเต็มแล้วแล้วก็จ่ายถูกมากบาทละ300ประมาณนั้น ทีนี้
ไม่ถูกนะผมคิดตามสูตรผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะผมคิดตามสูตรของผมเอง
นะ <laughs> เลขดังมาแล้ว02ไม่มีขายแล้ว902นะ920ไม่มีขายเลยทั้งลอตเตอรี่เหรอ ทีนี้เจ๊แดงจับอย่างนี้นะ023ได้จากอาจารย์นี้แหละที่โทรมาบอกเจ๊แดงก็จับไปอาจารย์ไหนแม่นๆนะ แล้วก็ของคุณเนี่ยถ้าเข้า3ตัวก็คือ023ถ้าเข้า3ตัวบน
ไหน ถ้าสาม
ถ้าเข้าข้างบนมันจะเป็นตัวนี้ถ้าเข้าของคุณถูกนะมันก็จะเป็น195ทันทีเลย นะ
ใช่195เนี่ยผมมองก็มองแค่สองชุดแค่นี้ผมมองแค่หน่อยที่นี่
ใช่ใช่ใช่มันที่
905กับ 9
ใช่ จับได้
เลข 9เลข9นี่มันจะไม่มาหน่วยนะครับ ของผมดับหน่วย 9
ใช่ใช่แต่เก้านี่มาหลักร้อยได้นะเก้ากับหนึ่งมาหลักร้อย
มาได้มาหลักร้อยได้แต่หลักหน่วยที่ผมไม่ได้เอาไม่เอาติดไว้ของผมดับ
อ๋อ
สูตรของผมดับ
ดับหลักหน่วยเก้าใช่ไหม อย่าง93นี้ซื้อไม่ได้เลยใช่ไหม
93 93 93ได้ไง93อยู่ข้างหลังไง ถ้า9อยู่ข้างหลังไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ93อ๋อ อ๋อมันจะไม่เป็น39ใช่ไหมมันจะเป็น93
39ซื้อไม่ได้ ถ้า 93ได้
อืม อ๋อ93ได้แต่39ไม่ได้นะคะ โอเคได้แค่นี้นะข้างบนหรือข้างล่างนี่บนเนาะ
ข้างบนมีแค่นี้
หรือว่ามันจะเป็นล่างอีกได้ไหมไม่ได้
ข้างล่างมันมีอีกสูตรหนึ่ง
สูตรบนคือบนล่างคือล่างใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวสูตรล่างเอาคลิปใหม่อีกที คลิปนี้รู้สึกว่ามันจะยาวไปแล้วแล้วดูคลิปหน้านะคะ ค่ะท่านผู้ชมอาจารย์สุรัตน์เพิ่นไก่แนวทางมา บนวิ่ง1กับ2ค่ะ วิ่ง1กับ2 1 5 9มาน้ำกันได้ค่ะ203มาน้ำกันได้ค่ะ3159มาได้1ตัว203มาได้1ตัวค่ะ เผลอๆมาถึง3ตัวเพิ่นก็ให้มา902แล้วก็591มานำกันได้ทั้ง3ตัวเนาะค่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อแต่ว่าเจ๊แดงที่เขียนไว้นะ023นี่เจ๊แดงจับเองค่ะก็195เจ๊แดงจับเองเนาะ จับไปซื้อๆแล้วท่านผู้ชมเลขตัวชอบผู้ใดชอบตัวใดก็จับไปเด้อค่ะเด้อเทียมันถูกเนาะค่ะเนาะ เผื่อจะถูก 159 203 จับคู่ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามเบิ่งเจ๊แดงทุกคลิป แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ สั่งซื้อแคลเซียมกะทักมาค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นหาหน้าจอ แคลเซียมยาบำรุงสายตาเฮาเบิดบ่ สั่งมาแล้วมื้อนี้ สั่งมาอีกแล้ว บำรุงสายตาหมดแล้ว แต่ก็ต้องมีเข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ สินค้าสิฮอดมื้อนี้ละ มื้ออื่นพร้อมจัดส่งค่ะท่านผู้ชม ยาสายตา แล้วก็สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำ สบู่สีส้มนะคะ เด้อ ชุดสบู่สีส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำ อันนี้หน้านวลสวยใส ไร้ริ้วรอย และดูอ่อนวัย มีแคลเซียมแก้ปวดกระดูก ปวดโรคเกาต์ ลดบวมของเกาต์นะคะ สนใจเฉพาะตัวนี้กลางคืน เอาเฉพาะตัวนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้ 600 บาท ค่าส่งฟรีนะคะ ค่าจัดส่งฟรี แล้วก็ตัวนี้ก็ 600 บาท สองอย่างนี้ 1,200 แต่ถ้าชุดหนึ่งแล้วก็ลดราคาอยู่ที่ 1,200 ตอนนี้เลยค่ะเด้อ ตั้งสบู่สีส้ม เฉพาะตัวนี้ก็ 1,200 นะคะ เขามีโปรลดอยู่ที่ 1,200 แถมสบู่นะ เดี๋ยวต่อไปก็ขึ้นราคา ลดถึงราคาได้วันที่ 5 เด้อค่ะ รอถูกเลขงวดนี้สะก่อน ท่านผู้ใดถูกเลขสิได้สั่งมาเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ